โอ้ไม่ได้เก็บภาพเลยอ่ะ
เออทำงานหน่อย
เออทำงานหน่อยทำงานหน่อย
เก็บภาพแล้วแท็กแท็กกันด้วยนะ
แท็กแท็กอ่ะโห
แท็กแป้งให้หมดอ่ะ
กินอิ่มแล้วทำงานหน่อยตากล้องอ่ะ
อ่ะเสียงไม่ออก
ไปดูกันเยอะไปเปล่าเก่งเลยอย่ากดดันดิ
แม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมีย
เย้ไปเครื่อง
โทรศัพท์ไม่ได้มี
เมียเมียถ่ายวีโอนะ
เขาจะ
ใครถ่ายรูปไปนะ เมียถ่ายวีโอนะ
เออ เอาอะเอาวะเอาวะถ่ายรูปเมียวถ่ายวิดีโอ เออว่าถ่ายรูปกันแหละค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
ใครไม่รู้ตอนนี้
แค่เอาพวกนี้วางบนไม่ได้เหรอแล้วให้นาคที่ที่เขาเล็กที่เขาเออไม่เป็นไรไปหน้าเข้าเลยนะเออเดี๋ยวหน้ากราบสามครั้งนะขึ้นนั่งเลย
เอานั่งนั่งเสือเลยนะ
กราบเลย ไม่ต้องอะไร นั่งเสือแล้วกราบสามครั้ง
เออกราบสามครั้งนะ จะได้มากราบไหว้เจ้าที่ และก็สารตายายนะ ที่ปกปักรักษาอยู่ณที่นี้ก่อนนาคจะได้ไปบรรพชาอุปสมบทนะครับ วัดโสภารามนะ
วัดหงวัดหงวัดหง
วัดหงส์วัดหงส์นะปทุมวาสนะครับ จะได้มากราบไหว้สักการะนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะ พระชัยมงคลนะที่ปกปักรักษาอยู่ณที่นี้และก็สารตายายจะไหว้พร้อมกันทีเดียวเลยนะนาคนะอ่ากราบสามครั้งแล้วนะ นาคตั้งนะโมสามจบดัง ๆ นะว่านะโมสามจบนะนาคนะเอากล่าวเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
เจ้าที่
เจ้าที่
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
สารตายาย
สารตายาย
เข้ามามีหัง
เข้ามามีหัง
ข้าแต่เจ้าที่
ข้าแต่เจ้าที่
ชัยมงคล
ชัยมงคล
สารตายาย
สารตายาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณที่นี้
อยู่ณที่นี้
ด้วยข้าพระเจ้านาค
ด้วยข้าพเจ้านาค
มาขอกราบไหว้บูชา
มาขอกราบไหว้บูชา
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
กายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ขอให้อนุโมทนา
ขอให้อนุโมทนา
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะบรรพชา
ผู้จะบรรพชา
อุปสมบท
อุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเทิน
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเทิน
อธิษฐานนะ อธิษฐานแล้วก็กราบสามครั้งนะนาคนะเออแล้ว
กลับเลยครับ
เออกราบเลยกราบสามครั้งนะเรามาบอกทีเดียวนะสารตายายแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนะไปเดี๋ยวยกขึ้นไปด้านบนนะ ไปไหว้ผีล่างผีเรือนเออไป
เยาวชนไม่ต้องเอาขึ้น เตรียมแพไม่ต้อง
เดี๋ยวแพ้ไม่ต้องเอ็ดมา
ไม่ต้องเออให้ถือมาเฉยๆอืม
ดอกไม้ดอกไม้เอาขึ้นไปด้วยธูปเทียน
เทียนแท่งหนึ่งทูบ เออนั่นแหละปักขึ้นแล้วเออเอานะ เออเราบอกกล่าวเล่าสิบก่อนที่นาคจะได้ ไปอุปสมบทวัดหงส์นะครับพารามวัดหงส์ปทุมมาวาสนะเออ
วัดหงส์ วัดหงส์ครับ
บอกอามึงด้วยนะ
นะตั้งจิตตั้งใจนะ
บอกอาบอกลุงด้วย
นาคนะก่อนที่นาคจะได้ไปบรรพชาเหมือนมาบอกกล่าวลานะผีล่างผีเรือนผีปู่ผีย่าผีญาติญาตินะอ่ะบอกกล่าวแล้วตั้งนะโมเลยนะ ดังๆเหมือนเก่าตั้งนะโมสามจบนะนาคนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ผีล่ำผีเรือน
ผีล่ำผีเรือน
ผีปู่ผีย่า
ผีปู่ผีย่า
ผีตาผียาย
ผีตาผียาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณ ที่นี้
อยู่ณที่นี้
ด้วยข้าพเจ้านาค
ด้วยข้าพเจ้านาค
มาขอกราบไหว้บูชา
มาขอกราบไหว้บูชา
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
กายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ขอให้อนุโมทนา
ขอให้อนุโมทนา
แก่ข้าพเจ้าหน้า
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะบรรพชา
ผู้จะบรรพชา
อุปสมบท
อุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
และครอบครัวข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเทิน
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเทิน
กล่าวบอกเขาอีกครั้งหนึ่งนะเออบอกเขาผีล่ำผีเรือนนะครับ ที่ปกปักรักษาเออบอกชื่ออเขาด้วยนะที่เนี่ยอืมเออบอกชื่อเขา
อาบอกลุงด้วยเออ อาบอกลุงด้วย
เออบอกเขานะมาบอกบุญกุศลวันนี้นะเอ่อนาคได้มากราบไหว้นะอืม อืมเออบอกชื่อเขานะมา บอกกล่าวเขานะเออเดี๋ยวปัก
อาควรพัน
อาควรอาพัน
เออนะบอกเขาไม่เป็นไรได้เออก่อนที่นาคจะได้อุปสมบทเออปักเลยไว้
เนี่ยเขาได้นั่นละ
แก้ว แก้ว แก้ว
เออแล้วก็
ชี้ผลไปเขียนแล้ว
อ่านั่นน่ะ
เออเทียนแล้วก็ดอกไม้ที่ไหนวาง
ดับแล้วก็ได้
เออดับเทียนก็ได้นะ
เทียนดับก็ได้
เออเออ
อะมือปักไปก็ได้ครับ
ดับเออเออดับเลยเออนั่นแหละ
มือมืออ่านั่นน่ะ
วางแล้วดอกไม้วางตรงนี้เลย
เออนั่นแหละมากราบเขาครั้งหนึ่งนะ
กราบให้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วมาบอกกล่าวนะ บอกลาเขาอ่านาคจะได้ไปอุปสมบทวัดหงส์นะไปเรียบร้อยแล้วไปไหนเปล่าไม่ไปก็กลับนะ
ไปอ้าวแม่บอกไม่เอาแกงเลย
พรุ่งนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้เออยาย
เอาไปพรุ่งนี้ฮะ
ไปแล้ว
เขาจะกินหรือเปล่ากิน
ไปผมเดินทางครับ
ตากล้องตากล้องถ่ายรูปก่อน
นี่
จากกล้องไปไม่ทันแล้วครับ
มานาคมานะ
เออเออขอโทษ
จะมาบอกกล่าว
ตากล้อง
เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
จากนาเป็นอะไรกับ
ย่า
ย่านะ
ย่าเนี่ยเพราะว่าทางนู้นก็ปู่แล้วเนี่ยก็ต้องย่าแล้วล่ะ
นาค จะได้มาอนุโมทนานะนาคจะได้ก่อนที่นาคจะได้ไปอุปสมบทนะ ในวันพรุ่งนี้เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผลนะจะได้ให้จบบาทจบไกลอนุโมทนาบุญให้กับอ่านาคก่อนที่นาคจะได้ไปอุปสมบทในวันพรุ่งนี้เอานาคกราบเลยนะกราบนะนาค
กลับแล้วกลับตรงนี้
เออกราบกราบเขาสามครั้งนะปู่ย่าตายายของเรานะ
ย้อนแสง
เอาเทียนแพมาช่วยใช้เทียนแพขอเข้ามาเออขอ
เทียนแพ เทียนแพเทียนแพ
เออเทียนแพมาเออเดี๋ยวก็ได้ให้จบเออขอเทียนแพลืมเอาลงมา เออ
อยู่คนละคัน
อืมแต่นาคตั้งนะโมสามจบ
จะอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
พูดเป็น ภาษาไทยเรานะ
ตั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเทียนแพด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ส่งเทียน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จะอาบน้ำเมื่อกี้แล้วเพิ่งจะอาบน้ำให้เมื่อกี้ไง
แพแล้วก็ยกเนี่ยก็จบนะ อืม
แล้วว่าเดี๋ยวเย็นมากแล้วจะหนาว
อ่าไปถือเทียนแพนะ จะได้บอกกล่าวนะ จะมาขอขมาลาโทษย่าของเรานะย่าของนาคนะ ตั้งนะโมเลยนะเดี๋ยวพูดคำไทยให้นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
ด้วยข้าพเจ้านาค
ด้วยข้าพเจ้านาค
มาขอกราบคุณย่า
ขอกราบคุณย่า
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
หรือกายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
บังเกิด
บังเกิด
ขอให้อนุโมทนาบุญ
ขอให้อนุโมทนาบุญ
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะบรรพชา
ผู้จะบรรพชา
อุปสมบทในครั้งนี้
อุปสมบทในครั้งนี้
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะอุปสมบท
ผู้จะอุปสมบท
ในครั้งนี้ด้วยเทินนะเออส่งพานให้เขานะเออส่งพานให้เขารับปะให้เขาแตะพานหน่อยนะ
ในครั้งนี้ด้วยเธอ
แค่สายพานหน่อยครับ
มือแตะนิดเอาระวางแล้วก็ยกพาเอ่อยกเอ่อกระไลยกบาทให้เขาจบนะไม่เป็นไรให้เขาแตะหน่อยๆแตะหน่อยๆเออนะเออเออนี่ด้วยเออนะเออพานด้วยนะเอาละแล้วก็กราบนะย่าอีกสามครั้งได้มาบอก เอาแล้วว่า เออ ลูกหลานของย่าจะได้อุปสมบทพระโหงปทุมมาวาดในวันพรุ่งนี้นะครับ เรียบร้อยนะกราบว่าเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเอ่อเขายังไม่กิจก็ให้พระกิจก่อนเอาเลิกเอาชัยนะ นะอ่ะเดี๋ยวจะขอบอกเอ่อกล่าวให้นาคได้กล่าวลูกหลานก่อนที่จะบวชเอ่อวัดหงส์นะ ในวันพรุ่งนี้นะได้มาบอกบุญให้เอ่อคุณเอ่อชวดได้อนุโมทนาบาทไกลนะแต่เหมือนมาบอกกล่าวนะครับเออจะว่านโมเลยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ่อขอขมาลาโทษอะละ อุกาสะ
อุกาสะ
คือข้าพเจ้านาค
ข้าพเจ้านาค
มาขอกราบไหว้ชวด
ขอกราบไหว้ยาชวด
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
หรือกายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ให้แก่ญาติชวด
ให้แก่ยาชวด
ได้อนุโมทนาบุญ
ได้อนุโมทนาบุญ
ก็ที่ข้าพเจ้านาคจะอุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ที่ข้าพเจ้าน่าจะได้อุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ขอให้โอโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ด้วยเทิน
ด้วยเธอ
ส่งพานให้เขารับแล้วก็ให้เขาจบบาทไกลด้วยนะเขาแตะก็ได้นะเออเรารับแล้วก็เออแตะแล้วก็รับกลับคืนมานะเออเอาละอ่าบาทไกลด้วยเขาได้อนุโมทนายกบาทไกลนะเออ
พรุ่งนี้ไปนะพรุ่งนี้ว่างไปบอกผมนาคนะ
จ้า
ยาย
เออเออเออนะอ๋อคนนี้เจอเรื่อยไปงานยังเจอเออเนี่ยเออ
พี่จ๋า ย าย
เออจ้าจ้า
ยาย ช่วยงานให้หลานหน่อยเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆรับของก่อนรับของก่อนอ่ะรับของก่อน
เออจ้า เออรับใส่พานเออนะรับของก่อนนะเออ เออ
เดี๋ยวช่วยงานหลานด้วย
เอออ่าแล้วก็กราบท่านด้วยนะเออไปปู่ย่าตายาย
มามานี่มาใกล้ๆลูก
เออกราบท่านเออที่ที่นะเออที่เท้าก็ไม่ละเออได้เออนั่นละดีนะเรามาบอกนะ
ที่เท้าเลยเออ ที่เท้าเลยก็ได้นะเอ
บุญกุศลนะเออเป็นชวดเป็นปู่ย่าตายายของนาคนะ
ยายเด็ก
เอาละเออไป
นั่นแหละอะ
การได้นะ
ต่อเลย
เออ
สาธุ
ครับ
เอ
เอ
อ
อนุโมทนาบุญแล้วนะอ่า
สวยงามจ้า มาไอ้หนูมาใกล้ๆยายอะอะใกล้ๆให้ยาย
เออฝากให้เออเออ
ให้ยายลูกหัวก่อน
จับหัวหน่อยลูบหัว
เออ
ให้ยายลูกหัวหน่อย
หน่อยนะเออ
ละ ไม่ได้ตัดผมมันนะแล้วเลยพวกนี้อะ
เออ ได้เออ
พวกหนูจะตัดแทนเอง อันนี้
อืม
เออนะเขาจะได้ยินเสียงได้ไหมนะ
เออ บอกเออ
เออเออตามไม่ได้
เออ ลูกหลานได้มาบอกบุญนะขอขมาท่านนั่นละเหมือนปู่ย่าตายายของเราเป็นทวดนะของนาคในวันพรุ่งนี้จะได้อุปสมบทนะก็มาบอกกล่าวได้
แดง
ขอขมาที่ได้เคยล่วงเกินกายกรรมวจีกรรมวัดโหงปทุมมาวาสนะ
เฮ้ยพวกเราถ่ายรูปก่อน
เอาว่านะโมสามจบ
จะได้เออเอามาบอกกล่าวเล่าเสกบอกยายได้ขออนุโมทนาบุญ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
ด้วยข้าพเจ้านาค
ด้วยข้าพเจ้านาค
มาขอกราบไหว้
ขอกราบไหว้
ย่าชวด
ยาชวด
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ด้วยเอ่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
หรือกายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ขอให้อนุโมทนาบุญ
ขอให้อนุโมทนาบุญ
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ด้วยเทิน
ด้วยเทิน
อืมไปแล้วก็ส่งทานให้เขานะเอออ่าเออแล้วก็นู่นด้วยเออพระไตรด้วยนะเออจะได้เออนะอืมอ่าอ่าเรามานี่ด้วยนะเออไปเรามาบอกลูกหลานของเอ่อย่าทวดนะเออกราบนะอืมไปเหมือนมาบอกกล่าวเล่าสิบนะ บอกขอบุญกุศลนะ ก่อนที่นาคจะได้ใบบัญชา อุปสมบทนะครับวัดโหงปทุมมาวาสอ้าวให้อ่าของอ่าคุณยายเขานะ เป็นผ้าเป็นของใช้นะอ่าเรียบร้อยแล้วนะอ่าอ่า
สองบ้าน
ยายทวดนะไปก่อนที่นาคจะได้อุปสมบทวัดโหงปทุมมาวาสนะ มาขอขมา
หลบอันนู้นมาเจออันนี้
วัดโหงเราเนี่ยเออปทุมมาวาสนะ
ว่านะโมสามจบก่อน
ก่อนที่เออว่านะโมนะ
อย่าเพิ่งจ่าจ่า
ภะคะวะโตอะระหะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาไหว้ก่อน
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ้านบ้านนี้กำลังจะไอ้นี่ไหว้จ่าอยู่ทำไมจ่าเก็บไว้ก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติ๋วเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยว
อุกาสะ
อุกาสะ
เดี๋ยวโทรกลับ
ด้วยข้าพเจ้านาค
ด้วยข้าพเจ้านาค
แป๊บนึง
มาขอกราบคุณตา
เดี๋ยวโทรกลับ
ขอกราบคุณตา
ที่ได้ เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
วจีกรรมมโนกรรม
วจีกรรมมโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
หรือกายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะอุปสมบท
ผู้จะอุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเทิน
แก่ข้าพเจ้านาคด้วยเถิด
อธิษฐานท่านนะแล้วก็ส่งทานไป ให้เขารับทานแล้วก็ให้เขาจบบาทใจ
เอาไปรับพานเอาไปรับพาน
จะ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 รับพานก่อน
รับรับพานก่อนรับจะรับรับรับพานอย่างนี้
รับทานก่อน
อ่า
อ่าจบ
อ่า
หลานจะบวชพรุ่งนี้
อ่า ปล่อยปล่อยให้น้อง
แล้วก็ปล่อย
หลานจะ อ่าแล้วก็ปล่อยอ่า
ปล่อยเลย แล้วก็ให้เขานี่ยกนั่งมายกนี่อีกเออ
อ่า
อ่าวิจับ อ่า
อ่า
จับจับไว้ อ่า
อะ
ตั้งจิตอนุโมทนา หลานจะบวชพรุ่งนี้นะ เออ
แล้วแป๊บนะ
อ้าวนี่ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีพรุ่งนี้หลานจะบวชแล้ว
เออ หลานจะบวชแล้วลูกหลานของท่านนะ
เออพรุ่งนี้หลานจะบวช
จะได้อุปสมบทบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์
จำเอิร์ธได้เปล่า จำไม่ได้หรอกมั้ง
แล้วก็กราบท่านอีกนะก่อนเออลานะเดี๋ยวลา
จำหลานได้เปล่า
โอ
จำหนูได้ปะเนี่ย
้จ้า
ตานะเออไป
จำหลานไม่ได้
จำหนูได้ปะเนี่ย
นะ
จำไม่ได้เลย
ไออีทอะจำไม่ได้เหรอ
โอ้
เออ
ไออีจำไม่ได้เหรอ
ให้ของด้วยท่านด้วยนะเออ
อันเนี้ยเอิร์ธ
ไอเอิร์ธเหรอ
เอิร์ธ
เออเดี๋ยวโอ้
เออโอ้จำไม่ได้หลาน
ไหว้เสร็จแล้ว
ไหว้หลานก็ไหว้เสร็จแล้วเพิ่งจำ
เอิร์ธ
โอ
หลาน
อันนี้
้
เอาเก็บไว้เก็บไว้
ของอเวท
อ่านไปแล้ววิ่งแล้ว
ยายนั่งเยอะนั่นละยายนั่งนะถูกแล้ว
อ่ะยายนั่ง
โต๊ะก็ได้เหรอ
นะครับ ขอเข้ามา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
คือข้าพเจ้านาค
พระข้าพเจ้านาค
ก็ขอกราบไหว้
ขอกราบไหว้
คุณยายใช่ไหม
คุณยาย
คุณยายที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
ตอนนี้อยู่บ้าน
หรือกายวาจาใจ
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
เอา
จงบังเกิด
จงบังเกิด
ขอให้อนุโมทนาบุญ
ขอให้อนุโมทนาบุญ
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะอุปสมบท
ผู้จะอุปสมบท
ในครั้งนี้ด้วยเทิน
ครั้งนี้ด้วยเถิด
เดี๋ยวตาเอาไปก่อน เดี๋ยวเราไปทอดกระถิ่นกันเองนะ
บานไปท่านแล้วก็ให้
เอาก็ไปตลาดรถเรือ
เขา วางแล้วก็นาคช่วยยกนี่บาทใจให้เขาจบนะนะบอก
น้อยเขาช่วยเลย
เอาวางไว้นะวางเลยไม่ได้
ไม่เนี่ยนะเนี่ยนะ
เอาออกมาก่อนแล้วก่อนนะได้มาบอกนะ มาขอขมาท่านนะญาติผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายก่อนที่นาคจะได้อุปสมบทนะ
บอกให้ให้พนัก
มาบอกบุญท่านนะให้ได้อนุโมทนาลูกหลาน
ได้แล้วจ้ะ
เออจะมอบนี่ให้ท่านนะภาพเป็นผ้าเป็นสิ่งของที่นาคได้มาไหว้เป็นลูกหลานนะ
ให้ยาจับยาจับยาจับหัวเลย
อ่า เออ
อืมจับผมหน่อย
เรียบร้อยนะ
เอ๊ะ ข้างหน้าเขาทำอะไรฮะ
เขาไปไหนกันเหรอ
เขาไปไหนกันฮะเนี่ย
แกล้งไอเหมียวแกล้งไปไหนกันน่ะ
ไปไหนกันฮะ
โอ้ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
เอ๊ะเขาไปไหนกันเนี่ย ตรงไหนประตูอยู่ไหนเนี่ยไอ้
เข้าเข้าเข้าที่นาค
เอาแล้ว
สมบทนะ
ยายไม่ใช่ย่าย่าทางไอ้ปองทางไอ้ยิดยาย
เออ ใช่ปอง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
อุกาสะ
ด้วยข้าพเจ้านาค
ข้าพเจ้านาค
จะมาขอขมาอาภัย
จะมาขอขมาอาภัย
แก่ยาย
คุณยายคุณย่าคุณยาย
ยาย
คุณยาย
ยายตุ๋ย
คุณยาย
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่เคยล่วงเกิน
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
หรือกายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ขอโปรด
ขอโปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้านาค
แก่ข้าพเจ้านาค
ผู้จะอุปสมบท
ผู้จะอุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยเธอ
อยู่นี่นี่แมว
ได้ได้ได้ป้า
ไม่ต้องนั่งยังไงก็ได้เออขัดสมาธิก็ได้
สองตัวพอหม้อแกง
แล้วก็ส่งเขาบาทไกลก็จบเลยอะยกมาระวางปล่อยนี่เลยเออวางเออวางนะ
รับคนหนึ่ง
อะไรก่อนเออ
ตัวนี้นอนอยู่นี่
ละไกลแล้วก็บาทนะ
วาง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 
ยกระวางเลยอะ
วางล่างก็ได้วางล่างก็ได้เดี๋ยวมันจะลงบนมันวางมันจะโค่น
ไปให้เขา
อีอีอีเข้าไปรับเลย
รับรับคนหนึ่งรับคนหนึ่งครับ
ให้เขาจบก่อนนั่นละอืมไปแล้วก็เอาเอาของมาที่ให้ให้เขามีนะเออให้มาบอกคุณแล้วนะมาขอขมาลาโทษนะละ
นี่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 
นี่อันนี้ก่อนที่นาคจะได้ไปอุปสมบทในวันพรุ่งนี้นะเอามากราบลาละมาขอขมาลาโทษนะ
หยิบซองข้างหลังเลย
ลองอันนี้นะ
ซองสีขาวอะ
ใส่พานนี่นะเออได้ได้ไปก็ได้บอกเออฝากบุญไปด้วยนะ เป็นปัจจัยให้แก่นาคนะ ได้ไปใช้จ่ายในในงานเรียบร้อยนะ
เอาจะจ่ออย่างเงี้ยนะ โอ้โห แน่นอนครับ
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ